ญิ๋งญิ๋งศรุชาทุ่มสุดตัวเปิดแบรนด์ธุรกิจใหม่ CHANY ตัวช่วยสุขภาพดีเจ้าแรกในไทย สารสกัดใบฝรั่งจากเกาหลี เรียกว่าออกมาจัดเต็มเปิดความสวยใสส่งตรงถึงเมืองไทยสำหรับนางเอกมากความสามารถ ญิ๋งญิ๋งศรุชาเพชรโรจน์จัดงาน grand opening เปิดตัวธุรกิจใหม่แบรนด์ CHANY ตัวช่วยสำหรับผู้หญิงที่ชอบดูแลตัวเอง รักสวยรักงามพร้อมเปิดตัว CHANY Whitening Booster Serum สินค้าตัวแรกเซรั่มใบฝรั่ง CHANY ซึ่งเป็นเจ้าแรกในไทย ที่นำสารสกัดใบฝรั่งจากเกาหลี มาบรรจุลงขวดเอาใจสาย healthy พร้อมชมเบื้องหลังการถ่ายแบบพรีเซนเตอร์ภายในงานเปิดตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ถือว่าทุ่มทุนสร้างกับการลงทุนเป็นเจ้าของแบรนด์เต็มตัวในแบรนด์เซรั่ม CHANY ยังไงครับวันนี้ญิ๋งญิ๋ง
ใช่ค่ะ ก็คือวันนี้นะคะ หญิงเปิดตัว เหมือน เหมือนมาถ่ายแบบนะคะ เอ่อ ผลิตภัณฑ์เซรั่มใบฝรั่งนะคะ เจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในไทยค่ะ
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราสนใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้คะ
จริงๆอะคือเหมือนเราพอได้ทำงานพักผ่อนน้อยอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็มีปัญหาว่าเราอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้แล้วมันรู้สึกว่าไปช่วยเรื่องที่ทำให้เราแบบว่าผิวดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้กลายเป็นตัวนี้ออกมา ซึ่งเราทำการทดลองแล้วก็วิจัยแบบมากกว่าครึ่งปี คือนานมากค่ะกว่าจะได้สูตรนี้ออกมา
พูดถึงตัวเซรั่มหน่อยเห็นบอกว่ามีสารสกัดที่เรานำเข้ามาเกือบทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะตัวตัวของเซรั่มมีสารสกัดที่นำเข้าจากเกาหลีอะค่ะ ก็คือเป็นใบฝรั่งนะคะ แล้วก็มี เอ่อ ข้าวหมากเกาหลี แต่ว่าไม่ได้มีแค่สองตัวนี้ คือสารสกัดเราแน่นมากๆ แล้วก็เข้มข้นมากๆค่ะ แล้วก็มาในขวดที่ใหญ่มาก ขนาด สามสิบหกมิลลิลิตร แต่ว่าราคาถูกมาก สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะตอนนี้ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็คือมาร่วมถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายพรีเซนเตอร์ด้วยเป็นพรีเซนเตอร์เองด้วย
ใช่ค่ะ ทำเองทุกอย่างเลยค่ะ <chuckles> ใช่
ค่ะ ลุยขน
ถ่ายแบบเอง เอ่อ เป็นเจ้าของแบรนด์เองใช่ค่ะ
ค่ะ ลุยขนาดนี้เนี่ยเราแบ่งเวลายังไงครับเพราะว่าเวลาที่เรามาเป็นเจ้าของแบรนด์เต็มตัวเนี่ย
ค่ะ
มันต้องให้เวลากับตัวแทนจำหน่ายให้นี่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่จริงๆต้องบอกว่าการที่เราจะทำอะไรได้ดีทุกอย่างเนี่ย เราต้องมีทีมที่ดี แต่หญิงอะโชคดีที่หญิงอะมีทีมที่ดีคอย support มันก็เลยแบบว่างานในวงการหญิงก็ยังได้ทำอยู่
ค่ะ
แล้วก็งานตรงเนี้ยก็มีคนมาช่วย ใช่
จริงๆเป็นทีมที่เคยร่วมงานกับเราก่อนหน้านี้ที่เราทำแบรนด์ด้วยใช่ไหม
เออ เป็นทีมที่รู้จักกันมานานแล้วค่ะใช่
ค่ะ แน่นอนว่าวันนี้เห็นบอกว่ายอดเปิดจอง หกหมื่น ขวดนี่หมดแล้ว
ใช่
รู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ให้ความไว้วางใจในแบบว่า แล้วก็เชื่อมั่นว่าแบบเออของมันดีจริง ก็คือล็อตแรก หกหมื่น ขวดหมดเรียบร้อยอะค่ะ มีแบบเจ้าของจับจองเรียบร้อย
ได้
คือ
ได้ทดลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะสรรพคุณของมัน
ก็คือจริงๆแล้วเขาช่วยแบบว่าลดฝ้ากระจุดด่างดำค่ะตัวนี้ แล้วก็คือช่วยในเรื่องของผิวชุ่มชื้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งใช้แล้วหญิงอะชอบมากๆ อย่างที่บอกไปว่าเราอะอยากได้ผลิตภัณฑ์สักตัวที่ใช้แล้วมันเห็นผลจริงๆ และราคาจับต้องได้ เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะ เรา เราอยากให้ทุกคนแบบได้ใช้ให้มันทั่วถึงจริง
จริงๆมาจากธรรมชาติด้วยหรือเปล่า
ๆ ใช่ค่ะ สารสกัดเป็นออร์แกนิก
อืม
ใช่ค่ะ
อย่างนี้สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายก็ไม่ต้องกลัวเลย
ใช่ค่ะก็ใช้ได้เพราะส่วนผสมของเราเนี่ยคือนำเข้าจากเกาหลีแล้วก็เป็นออร์แกนิก
เป็นเคล็ดลับที่แบบใช้แล้วบอกต่อเพื่อนๆในวงการบันเทิงหรือเปล่าคะ
ใช่เพราะว่าหญิงอะติดไปใช้ด้วยแล้วทุกคนก็จะแบบว่าอยู่ในกองถ่ายก็จะแบบเฮ้ยอะไรอะของใครอะเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ซึ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นเขาก็จะแบบของใครอะขอลองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะจะเพื่อนๆในกองถ่ายก็จะมีโอกาสได้ลอง
สำหรับผู้หญิงไทยส่วนใหญ่จะผิวขาดน้ำเนาะขาดความชุ่มชื่นอันนี้ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะตัวนี้เขาก็จะไปช่วยของเรื่องของความชุ่มชื้นให้ผิวเราเนี่ยมีน้ำมากขึ้นให้ฉ่ำวาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เราวางกลยุทธ์การตลาดอย่างไรบ้างครับ เพราะว่าเปิดตัวมา หกหมื่น ขวดแน่นอนว่ากระแสมันต้องมาแน่นอนเลยอะค่ะ
ก็จริงๆบอกว่าการตลาดเนี่ยค่อนข้างแน่นไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก TikTok Twitter เรามีการตลาดที่แบบแน่นมากๆค่ะแล้วก็คือมีแม่ๆที่เขาเก่งมากๆที่เอ่อสามารถให้ความรู้ให้ support ทุกคนได้สำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจร่วมกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็คือใช้ส่วนมากนี้ในเรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์
ใช่ค่ะเป็นเป็นออนไลน์อะค่ะ
แล้วก็ใช้ระบบตัวแทนจำหน่าย
ใช่แล้ว
อย่างนี้ตัวเราเองดูตัวแทนลงมาดูตัวแทนเองด้วยไหมคะ
ดูเองค่ะก็ต้องต้องพูดพูดคุยกันเองเพราะว่าใดๆแล้วหญิงหญิงคิดว่าทีมเวิร์กเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าหญิงไม่ลงมาดูเองไม่ไม่ connect ไม่คุยกับเขาเนี่ยมันก็มันมันมันคือไม่ใช่เจ้าของแบรนด์ซึ่งในวันนี้เรามาในฐานะเจ้าของแบรนด์เราก็เลยจำเป็นที่ต้องทำทุกอย่างเอง
ตั้งเป้าไว้ยังไงกับแบรนด์นี้บ้างคะ
ใช่ ก็คิดว่าจะดันให้เขาแบบไปไปได้ได้ไกลแล้วเราค่อนข้างมั่นกับมั่นใจกับผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็มั่นใจว่าน้องเขาจะไปได้ไกลมากๆแน่นอนเงี้ยค่ะก็ก็จะไปยาวๆเลยค่ะแล้วอนาคตจะมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นด้วย
อ่ะสมมติ ถ้าใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือว่าอยากมาร่วมทีมกับนางเอกสาวหญิงๆเงี้ยต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆคือติดต่อเข้ามาทางทีมเราได้เลยค่ะเราจะมีแบบทุกคนคอย support อยู่อย่างเงี้ยค่ะใช่ติดต่อเข้ามาได้เลย
สุดท้ายแล้วให้ฝากถึงผลิตภัณฑ์นิดนึงค่ะหญิง
ก็อยากฝากนะคะเอ่อเซรั่มใบฝรั่งนะคะ CHANY เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะอยากให้ทุกคนลองเปิดใจใช้นะคะหญิงเอ่อมั่นใจแล้วก็ลงมือทำตัวเนี้ยคือศึกษาแล้วก็คิดค้นสูตรมานานมากแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยได้ใช้แล้วจะแบบ happy รับรองว่า ใช้แล้วชื่นใจค่ะใช้แล้วแบบ หน้าใสเลยจริงๆ